เอาครับเรามาถึงแล้วครับบ้านยี่สิบเอ็ดเนาะโอ้โหมาถึงปุ๊บลูกแรกก็กินเลยนะ
หัวไอ้ตรงนั้นที่
นี่น้องเบสก็อัดเลยนะเพิ่งตีเสร็จ
ตอนนี้รุ่นพี่ผมกำลังอาจจะเมามันครับผม
นะ นี่อันนี้กองเชียร์ ต้องเข้าบ้านหน่อยกองเชียร์โซนเหลือเกิน ระวังหน่อยนะครับอ่าน้องเบสอัดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนตัวแรกนะครับ อ่า นะเดี๋ยวได้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูเนาะ โอเค โอ้โหงามครับงาม อากาศเย็นๆสบายๆนะวันนี้ นะ บรรยากาศไปดูบรรยากาศหน่อยแม่เป็นไงบรรยากาศ ข้างๆก็มีคนเยอะนะวันนี้มีคนเยอะอยู่ ก็มีทุกบ้านเลย <laughs> อ้าวลุยเลยครับลุยเลยนะเลย นะ
มอนเตอร์ด้วยนี่หว่า
นี่
ฮะ
เป็นไงบ้างนะครับเป็นไงตัวแรกครับเป็นไงบ้างครับ คุณเบส
กระโห
สบายๆนะ ยังสบายอยู่เนอะ
ไม่ไม่เหมือนกระโห้เหมือนปลาบึกมากกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ตกฟ้าไม่ใช่กระโห้ปลาบึกแน่นอนชัวร์นะ
ไม่รู้เหมือนกันโตโตออกโตโตไปข้างหลังเลยครับอันตรายนะอันตราย
ไล่มันเข้ามาหน่อยไม่เข้าเลย
อ่าอ่า ครับผมอ่าเดินหน้าหน่อยเดินหน้านิดนึงอ่ามาแล้วมาแล้ว โอ้โห สูตรครับสูตรเดินถอยหลัง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวช้อนให้ดูเนาะ